สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องน้าเอกนะครับ รอกตกปลามือสองญี่ปุ่น Shimano Daiwa Abu นะครับ คลิปนี้ก็หายไปประมาณ 4-5 วันนะครับ สาเหตุที่หายไปก็เพราะของหมดครับ ไม่มีของจะขายของมาไม่ทันนะครับ โอ้โห ของมาไม่ทันแต่คลิปนี้ ก็จะยาวหน่อยนะครับ จะมีรอกมาขายให้4ตัวนะครับ เป็นรอกเก่าวินเทจนะครับ แล้วก็รอกหยดน้ำ1ตัวดำๆนะครับ เห็นไหมอยู่ข้างหลังนี้4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับ ตัวนี้เพิ่งมา 3-4 วัน เดี๋ยวขอเช็คสภาพก่อนนะครับ ยังไม่ได้เช็คสภาพนะครับ ยังไม่เปิดราคาให้นะครับ มาพร้อมของแต่ง spool นะครับ เป็น 101 XT นะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับราคาผมจะบอกทุกตัวเลยนะครับ แต่บอกในคลิปนะครับ นะผมเห็นสังเกตนะหลายคนชอบกดมาถามว่าราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะครับ คือราคาผมจะบอก ทุกตัวในคลิปนี้แหละครับ ก็เลื่อนดูเอานะครับ แล้วก็ถือว่ามาเลื่อนดูสภาพรอกด้วยนะครับ ถ้านะ ไม่รู้ราคาแสดงว่านะยังไม่ได้ดูคลิปนะครับถ้ายังไม่ได้ดูคลิปก็แสดงว่ายังไม่รู้สภาพรอกว่าเป็นยังไงนะครับผมเลยจะไม่ตอบนะครับ คนที่ถามข้อความถามราคามาใต้คอมเมนต์ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน้าคงจะยังไม่ได้ดูคลิปแน่เลยนะครับ ผมเลยไม่อยากจะตอบให้นะครับ ไม่ได้ดูคลิปก็จะไม่รู้สภาพนะครับ <laughs> บอกราคาไปก็ไม่รู้สภาพก็ไม่จบนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่เป็นไดว่านะครับ มิเลนแนนะครับ 6,000 นะครับ เป็นรอกงานหน้าดินนะครับ เป็นรอกเก่ามากแล้วนะครับ งานหน้าดินนะครับ รอกเบสทรงกลมนะครับ ของไดว่า สมบุกสมบันเลยครับ ไม่สวยนะครับ ตัวนี้ไม่สวยนะครับ สภาพไม่สวยเลยนะครับ เน้นลุยนะครับ สภาพก็ขายตามสภาพนะครับ ยังไม่ได้ล้างให้ด้วยนะครับ ดูเฟืองนะครับคราบจระบีน้ำมันเขียวๆเหลืองๆยังอยู่ในเฟืองเต็มเลยนะครับ ดูคราบขี้ฝุ่นนะครับ ไม่ได้ล้างให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ ถลอกเยอะเลยนะครับ ด้านล่างอย่างนี้นะฮะ อันนี้อะไร1 1 ต่อ 4.9 รอบ 4.9 ใช่ไหม1รอบ4.9 ประมาณรอบ 5 นะครับ ประมาณรอบ 5 นะครับ หมุนแขน 1 รอบ สปูลหมุน 5 รอบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ รอบช้านะครับ ปรับหน่วงได้ 2 ฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้คล้ายๆอาบูนะครับ เดี๋ยวมาดูตำหนิก่อนนะครับ ดูนะครับ เยอะนะครับผุนะครับ เดี๋ยวขายให้ไม่แพงนะครับ เอาไปใช้งานก็ยังใช้ได้ จะเอาไประเบิดอะไรเก็บอะไรอะไรยังไงก็อยู่ที่มุมของน้าๆเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าราคาเนี่ยไม่แพงแน่นอนนะครับ ไม่แพงแน่นอน ดูสภาพกันนะครับ ผุนะครับเนี่ยหมุนช้าๆทีละฝั่งเลยนะครับ มันเป็น ตัวนี้มันค่อนข้างจะช้ำเยอะนะครับ ดูละเอียดละเอียดให้ดูละเอียดหน่อยนะครับ ผุอะไรตรงไหนยังไงนะครับ เผื่อใครจะเอาไปขายต่อจะได้รู้ข้อมูลนะครับ <coughs> ใครจะซื้อไปขายต่อก็ได้ดูละเอียดละเอียดหน่อยนะ ฝั่งนี้นะ นี่นะฮะด้านบนนะครับ ด้านบนหนักหน่อยนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้1จุดตรงนี้นะครับ ลอกก็ยังโสโครกอยู่นะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ <laughs> เจแปนนะฮะเห็นไหมปั๊มเจแปนนะครับ แขนดีนะ แขนทรงวินเทจเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูให้ชมหน่อย อ้าวแน่นอีก ทุกตัวมีราคาบอกไว้นะครับ จะบอกท้ายๆตอนที่ผมรีวิวแต่ละตัวเสร็จนะครับ ใครอยากรู้ราคาก็ เขาเรียกว่ารีไปดูก่อนได้เลยนะครับใครสนใจตัวไหน อยากรู้ราคาก็รีไปดูก่อน แล้วค่อยมาดูรายละเอียดก็ได้นะครับ ราคาทุกตัวอยู่ในคลิปนี่แหละครับ โอ้มีเม็ดลาด้วยนะ ดูดิคราบเขียวๆเหลืองๆจระบีนะครับ สนิมเขียวสนิมเหลือง เพียบ ขายตามสภาพให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่แพงนะฮะ ทำไมมันจ้าเกินจังเลย นี่นะฮะ นี่ดูแกนนะครับ โอ้โห แบบนี้ ชัดไหม เป็นบูททองเหลืองนะครับ เห็นไหม ลึกๆนู่นทองเหลืองนะครับ เห็นไหม ยังไม่ใช่ลูกปืนนะครับ ไปอัปเกรดเป็นลูกปืนได้นะครับ ไปอัปเกรดกันเอานะครับ อ่ะราคานะครับ <coughs> ใครสนใจตัวนี้นะครับ 1,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท โอ้เลอะน้ำมันเลย 1,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ ราคานี้ลดไม่ได้แล้วนะครับ เช็ดก่อน โอเค Millionaire นะครับปีไหนผมไม่รู้นะครับ รอบ5สภาพ เน่าๆนะครับ เป็นรอยถลอก เป็นเหล็กทั้งตัวนะครับ 1,000 บาทนะครับตัวนี้จบไป อันนี้2ตัว พร้อมกันเลยนะ เป็นแบนตัมนะครับ100นะครับ ตัวนี้เป็นเม็ดลานะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่ง มันจะเป็นมันเขียนว่า แม็กกลาสมั้งมันจะเป็นปรับแม่เหล็กนะครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ริ้วรอยก็เยอะนะครับ ไอ้ฝานี่เป็นอลูมิเนียมนะครับฝั่งนี้น่าจะเป็นพลาสติกนะครับทำสีเอานะครับ ริ้วรอยเยอะ เป็นไม้นะครับ เวลาหมุนไม่มีเสียงนะครับคลิกเสียงไม่มีนะครับไม่เหมือนอาบูนะครับอาบูมันจะมีคลิกเสียงเดี๋ยว อาบูมาให้ดู นี่นะ พอเวลาปลาลากเวลามันจะมีคลิกเสียง ไอตัวนี้ไม่มีนะ ไอแบนตัมสองตัวนี้ไม่มีนะแต่ก็เท่นะเป็นทรงแบบห้าเหลี่ยมเหมือน ทรง สี่เหลี่ยมหัวหมูหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่ายังไงอะ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเนี่ยนะ ลื่นในระดับรอกเก่านี่แหละฮะ เป็นลูกปืนนะครับข้างในเป็นลูกปืนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเช็คก่อน เอาให้ชัวร์นะ หมุนขวานะครับตัวนี้ เป็นลูกปืนจริงฮะ แต่ลูกปืนก็น่าจะเป็นลูกปืน รุ่นเก่าๆนะครับ ก็ไปเปลี่ยนอัปเกรดเอานะครับเป็นลูกปืนรุ่นใหม่ๆมันก็จะลื่นกว่านี้นะครับ เม็ดลามีให้2เม็ด นะ นี่ ตัวนี้ก็ไม่ได้ล้างนะดูนะครับคราบน้ำมันจระบีแข็งๆอยู่เลยนะครับ ดูสปูนทีอ่ะนี่ แบบนี้เลยนะ ไอ้รอกแบบนี้มันดูแลรักษาง่ายนะครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ แกะมาวิจัยแป๊บเดียว ก็น่าจะเข้าใจเลยครับระบบนะครับเป็น แขนจะกลับได้นิดหน่อยนะครับเป็นนกกระจอกนะครับมันยังไม่ใช่ลูกปืนกันกลับนะครับยังเป็นนกกระจอกหัวสับอยู่นะครับ เวลากด free spool ตัวเกียร์ไม่หมุนนะครับ อยู่กับที่นะครับ เนี่ยถ้าไปแต่งใส่ spool ตื้นใส่ลูกปืนเซรามิกโคตรลื่นเลยจะบอกให้เพราะว่ามันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะภาระผูกพันระหว่างไอ้ชุดนี้กับชุดเกียร์เหมือนอาบูนะ ไออาบูนี่พอเวลาเรากดนี่ไอตัวนี้ยังหมุนนะไอตัวเกียร์สายมันหมุนตามทำให้มีน้ำหนักขึ้นนะ ไอนี่ก็เนี่ยเหมือนไอนี่เลย เหมือนไอตัวนี้เลย ไอแต่งดีๆโคตรลื่นเนี่ยตีดีนะเนี่ย ใส่ลูกปืนเซรามิก2ลูกนี่ก็ลื่นเลยนะครับ ลูกปืนสปูนแต่งมีขายนะจากญี่ปุ่นนะครับ ยังมีขายยังหาไม่ยากนะครับยังมีอยู่ลูกละ 3-4 พันนะครับ คนกำลังเล่นกันนะตอนนี้รุ่นเนี้ย เนี่ยเชื่อป่ะ ไอ้50เบอร์50 XT เนี่ยนะ50 XT เมื่อปีกว่านะก็อยู่ตัวละ 3,000 นะแพงๆนี่ 3,500 นะสวยๆผมเอามาขายนะตอนนี้ก็มี 4-5 พันนะ ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 3,000 อยู่นะตอนนั้นนะตอนนี้มันก็ยังอยู่ประมาณ3มันก็อยู่ 3,000 นะเนี่ยผมจะขาย 3,000 นะตัวละ 3,000 เท่ากันเลยนะบอกราคาก่อนเลยนะ เนี่ยไอ้นี่ขึ้นแล้วไอ้นี่ยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวพอตัวนี้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วหาของยาก ตัวนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมเล็งไว้ว่านักสะสมรอกตกปลานะต้องมาเล่นนะ ผมเล็งไว้อยู่เหมือนกันนะเพราะมันเก่ากว่าตัวนี้ด้วยนะลึกกว่าด้วยนะแบนตัมนี่นะ นี่ ไอ้นี่เบอร์100เทียบให้ดู101ก็เท่ากับ100เนาะนี่ฮะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมชั่งให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอากิโลแป๊บนึง มา ตัวแรกเลยนะ 213 กรัม อันนี้101 XT นะ เฮ้เท่ากันเลยอ่ะ อันนี้ผมใส่แขนอาบูน่าจะเบาแขนเดิมหน่อยนึงนะ พอๆกันเลยน้ำหนัก อีกตัวดิ อ้าวตัวนี้120 113นิดหน่อย โอเคประมาณ200นะ210 กรัมนะครับทั้ง3ตัวเลยนะครับเท่ากันนะครับ ก็ สรุปนะครับมันอยู่ประมาณ213ถึง220ก็ประมาณ210 กรัมนะครับ210 กรัมนะครับทั้ง3ตัว ผมคิดว่าถ้าเป็นตัว50 XT ก็น่าจะเบากว่าพวกนี้นะ น่าจะเบากว่านะ ขนาดนี่ตัว100มันยังเท่ากันเลยเนาะถ้าตัว50 XT ก็น่าจะเบากว่านะครับนะ แต่ผมก็ไม่รู้50เท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่า50มันหนักเท่าไหร่นะ มาดูรอกกันต่อนะครับ ตัวที่2นะครับ มีรอยถลอกนะครับ มีรอยถลอกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ล้างนะครับ ส่วนระบบผมเช็คให้หมดแล้วนะครับปกตินะครับ อารมณ์การใช้งานก็เหมือนอาบูนะครับ อารมณ์มันก็เหมือนกันเลยนะครับคือเราจะตีเหยื่อเราก็ต้องนิ้วนี้กด free spool นะครับนิ้วนี้มากด นิ้วนี้กด spool นิ้วนี้กด free spool นะครับแล้วก็ตีนะครับ อารมณ์เหมือนกันกับนี่เลยนะครับก็ต้อง เวลาตีก็ต้องเอานิ้วกด spool ไว้ไม่ให้เหยื่อตกนะครับแล้วก็กดปุ๊บแล้วก็ตีนะครับ มันได้อารมณ์เดียวกัน นี่นะครับ ตัวละ 3,000 นะครับ ตัวละ 3,000 ใครรับ2ตัวก็ไม่ลดนะครับเพราะว่าราคาเหลือกำไรอยู่ประมาณตัว200นะครับ เหลือกำไรแค่ตัว200นะครับ ตัวนี้ตำหนิตรงนี้นะครับ อ่ะ เสร็จไป ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ผมเคยทำคลิปขายไปแล้วทีนึงนะครับ 4,200 นะครับ ทีนี้ ลูกค้าเขาขอเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเขาไม่รู้ว่า ตัวนี้มันเป็น spool ตื้นนะครับเห็นไหม มันเป็น spool ตื้นนะครับลูกค้า จะเอาไปใช้งานชะโดนะครับก็เลยไม่เหมาะนะครับมันใส่สายได้เล็กได้น้อยนะครับได้สั้นนะครับใส่สายได้สั้นนะครับนี่ ตื้นเห็นไหม ตื้นและแคบด้วยนะครับ ตื้นและแคบด้วยนะครับใส่สายได้น้อยนะครับ ตัวนี้เคยทำคลิปไปแล้วทีนึงนะครับตอนนั้นขาย 4,200 ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวจะมาดั้มราคาลงเหลือ 4,000 นะครับก็มีตำหนิตรงนี้นะครับสายฟลูโรคาร์บอนไม่มีแล้วนะครับผมถอดทิ้งไปแล้วเพราะว่ารอบที่แล้วใส่สายไปลูกค้าซื้อไปแล้ว เขาไม่รู้ว่า spool มันตื้นไงมันมีสายอยู่ด้วยนะอันนี้ผมเลยแกะสายทิ้งไปแล้วนะ จะได้รู้กันฮะว่า spool มันตื้นนะครับนี่ รอบ7 7.7 7.7 ต่อ 1 เกือบโอ้เกือบ8นะครับรอบเกือบ8นะครับ รูปทรงก็คล้ายๆอเดบารัน ปีไหนอ่ะปี12มั้งครับ12ปี09ปี12ไอ้09ตัวสีเทาๆก็เหมือนนะทรงเหมือนเดียวทรงเดียวกันเลยนะ09ปีไอ้09ตัวสีเทาก็เหมือนแล้วก็ปี12ก็เหมือนนะตัวสีดำนะครับ ปี12นี่มันจะมีตัวแอร์ด้วยไอ้ตัวแอร์ที่ว่า spool แดงๆนะ spool เจาะนะมันจะมี อันนั้นจะเป็นรอบ8ลื่นนะครับเนี่ย ติ้วเลยอ่ะ นี่ งานเหยื่อเบา ดูดิตีแขนเปล่าก็ลื่นนะ ระบบเบรกอะไรใช้ได้หมดปกตินะครับ ลูกค้าส่งคืนมาเพราะว่า เอาตัวใหม่ไปนะครับที่ spool มันลึกนะครับงานชะโดเขาบอกว่าเขาจะใช้งานชะโดนะครับ เอาไปก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ เม็ดลานะครับ 4,000 บาทนะครับ ตัวนี้ดั้มราคาให้แล้ว พร้อมส่งแล้วนะ มีรอยตรงนี้นะครับ หนักๆ ถ้าสนใจอยากจะดูรอยชัดๆผมมีรูป จะถ่ายรูปให้ทุกตัวก็ได้ ใครสนใจตัวไหนอยากดูรอยอะไรชัดๆ ก็ทักข้อความมาครับ ถ่ายรูปส่งให้ในข้อความเพจนะครับ คลิปนี้ก็ยาวและ 3-4 ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็ กดที่ลิงก์เพจด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้นะครับ แล้วก็ทักข้อความเพจมานะครับ จะจอง จะซื้อตัวไหนก็จะถามข้อมูลตัวไหนก็มาคุยกันในข้อความเพจนะครับ 4 ตัว เท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ